เมืองอิฐแกร่ง แหล่งเกษตร เขตอุตสาหกรรม คุณธรรมหมอพระ ศิลปะช่างทอง ส่งเสริมการเกษตรอย่างสร้างสรรค์ ก้าวทันสถานการณ์ ปฏิบัติงานด้วยความภาคภูมิ สำนักงานเกษตรอำเภอพานทอง ตั้งอยู่ ณ หมู่ที่ 4 ตำบลพานทอง อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี มีพื้นที่การเกษตร 61,291 ไร่ จำนวนครัวเรือนเกษตรกร 4,012 ราย เป็นหน่วยงานราชการที่บริหารส่วนภูมิภาค ภายใต้สำนักงานเกษตรจังหวัดชลบุรี โดยมีโครงสร้างอัตรากำลังดังนี้ 1. นางสาวจิรวรรณ สุวรรณภูล ตำแหน่งนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ รักษาราชการแทนเกษตรอำเภอพานทอง หน้าที่ความรับผิดชอบ 1. ศึกษาวิเคราะห์และวางแผนการดำเนินการส่งเสริมการเกษตรในเขตพื้นที่รับผิดชอบ 2. ควบคุมกำกับติดตามการปฏิบัติงานส่งเสริมการเกษตรให้เป็นไปตามแผนงานที่กำหนด และ 3. ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายกำหนดให้เป็นอำนาจหน้าที่ของเกษตรอำเภอ หรือตามที่กรมส่งเสริมการเกษตรกำหนด หรือเกษตรจังหวัดมอบหมาย 2. นางสาวพิมพิมล น้ำทิพย์ ตำแหน่งนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการพิเศษ หน้าที่ความรับผิดชอบ 1. ส่งเสริมงานการเกษตรในพื้นที่ตำบลพานทอง ตำบลมาบโป่ง ตำบลเกาะลอย และตำบลบางหัก 2. งานกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรระดับอำเภอ และ 3. งานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง หรือตามที่ผู้บังคับบัญชามอบหมาย 3. นายดรงฤทธิ์ แก้วรุ่งเรือง ตำแหน่งนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ หน้าที่ความรับผิดชอบ 1. งานส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ตำบลหนองหงส์ ตำบลหนองกะขะ ตำบลบ้านเก่า และตำบลบางนาง 2. งานกลุ่มยุทธศาสตร์และสารสนเทศระดับอำเภอ และ 3. งานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง หรือตามที่ผู้บังคับบัญชามอบหมาย 4. นางสาวพันธิดา สุดสงวน ตำแหน่งนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ หน้าที่ความรับผิดชอบ 1. งานส่งเสริมการเกษตรในตำบลหนองตำลึง ตำบลโคกขี้หนอน และตำบลหน้าประดู่ 2. งานกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิตระดับอำเภอ 3. งานกลุ่มอารักขาพืชระดับอำเภอ และ 4. งานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง หรือตามที่ผู้บังคับบัญชามอบหมาย 5. นางสาววนิดา โกสโลกิจ ตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการ หน้าที่ความรับผิดชอบ 1. งานฝ่ายบริหารทั่วไป และ 2. งานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง หรือตามที่ผู้บังคับบัญชามอบหมาย และ 6. นางนงลักษณ์ ทองมี ตำแหน่งคนงาน หน้าที่ความรับผิดชอบ 1. ทำความสะอาดภายในและภายนอกสำนักงาน 2. เปิดปิดน้ำ ไฟฟ้า และสำนักงาน และ 3. งานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง หรือตามที่ผู้บังคับบัญชามอบหมาย สำนักงานเกษตรอำเภอพานทอง มีการปรับปรุงพัฒนาการให้บริการและงานส่งเสริมการเกษตร มีนโยบายเกษตรพานทองปันสุข โดยพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ที่ปลูกบริเวณสำนักงานเกษตรอำเภอพานทอง เกษตรกรหรือประชาชนทั่วไปสามารถเก็บไปรับประทานได้ฟรี ผลงานเด่นของสำนักงานเกษตรอำเภอพานทองคือ มีการส่งเสริมการเกษตรแบบผสมผสาน โดยมีแปลงเกษตรกรต้นแบบคือ บ้านสวนเรืองศรี ตำบลมาบโป่ง ของนายมนตรี เรืองศรี ซึ่งถือว่าเป็นแปลงต้นแบบระดับอำเภอ ที่ทางสำนักงานเกษตรอำเภอพานทองได้เข้าไปส่งเสริมจนประสบความสำเร็จ ปัจจุบันสามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับผู้ที่สนใจเข้ามาศึกษาดูงาน และแลกเปลี่ยนความรู้ ซึ่งได้รับความสนใจจากเกษตรกรภายในอำเภอพานทองเป็นอย่างมาก ดังนั้น ทางสำนักงานเกษตรอำเภอพานทอง จึงมีการขยายผลส่งเสริมการเกษตรแบบผสมผสานไปยังตำบลต่างๆ อาทิเช่น ตำบลหนองตำลึง เจ้าของแปลงผู้ใหญ่ชัยยา สงวนพงษ์ มีการนำความรู้ที่ได้รับจากการศึกษาดูงานจากแปลงต้นแบบ จากการอบรมหลักสูตรต่างๆ มาพัฒนาพื้นที่ของตนเอง พร้อมทั้งต่อยอดในด้านต่างๆ อีกมากมาย ตำบลหนองหงส์ เจ้าของแปลงผู้ใหญ่สมศักดิ์ เผื่อแผ่ มีการนำความรู้ที่ได้จากการศึกษาดูงานจากแปลงต้นแบบ มาประยุกต์ใช้กับพื้นที่ของตนเองอย่างเหมาะสม ทั้งด้านพืช ด้านปศุสัตว์ และประมง